วันนี้แม่กิ่งมาอัปเดตทองมีกับทองมาศค่ะ ทองมี ทองมีไม่นอนเหรอลูกฮะ ส่วนทองมาศนี่ค่ะ ทองมาศนอนเล่นใช่ไหมลูก แม่กิ่งเอายาให้กินก็กินไม่ได้ค่ะ ให้เท่าไหร่ก็บ้วนออกหมด สงสัยต้องพาไปฉีดยาเอานะลูกนะ แม่ก็หมดยาไปหลายเม็ดแล้วเหมือนกัน แม่กิ่งคิดว่าเขาคงกลืนไปแล้วก็ไม่กลืน ก็คายออกมา ให้เท่าไหร่ก็คายออกมา หนูต้องกินยานะลูก ไม่งั้นหนูไม่หาย เนี่ยนี่อะไร นี่อะไร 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 หืม นี่อะไร แม่ลูกกลุ่มนี้ นอนคุยกันเหรอลูก ดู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 แม่กิ่งให้ดูคนนี้ ให้ดูคนนี้ ดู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  ดูปีนกัดมือแม่กิ่ง ดูดู ดูเห็นแม่เป็นขนมไปละ กินบ่อยๆไม่ได้ลูกต้องกินเป็นเวลานะลูกนะ จะมาอยากกินตลอดเวลาไม่ได้ ดูค่ะ ดูดูดู ทองมาศนอนนะลูกนะ นอนนะลูกนะ แม่ให้ปลาทูนอนเป็นเพื่อนลูก แม่ให้ปลาทูนอนเป็นเพื่อนหนูนะลูกนะ นอนกอดปลาทูนะลูก แล้วพี่ทองแท้ทำไมลูกหืม นี่ค่ะเด็กๆ แต่น้องดูแข็งแรงอยู่นะคะ ไม่น่ามีอะไรต้องเป็นห่วง เพียงแต่ว่าน้องอาจจะไม่ชินกับ ชุดด้วย ไม่ชินกับชุดด้วย แล้วก็น่าอาจจะยังเจ็บแผลอยู่ค่ะ แต่ว่าจะน่าค่อยๆดีขึ้นค่ะ หายไวๆนะลูกนะ ให้พวกหนูหายไวๆ ดูดิ กำลังใจเราเยอะแยะเต็มบ้านไปหมดเลยเนี่ย กำลังใจน้องๆอยู่ ลุมล้อมเต็มบ้านไปหมดเลย ดูสิ พี่ทองแท้ก็นอนเฝ้าหลังกรงเลย ใช่ไหมลูก แม่ลูกนอนพันกันตัวเป็นเกลียวเลยค่ะ ทองจันทร์ กับแม่ทองมา วันนี้อากาศดีฝนตกค่ะ บ้านใครฝนตกไม่เอ่ย บ้านแม่กิ่งฝนตกตกหยุดหยุดทั้งวันเลยค่ะ ดู ลีลา ลีลาอุ้ย ลีลาการนอน ไปกวนทองหยดต่อ กวนทองหยดต่อ โอ้ไปนอนทับทองหยดอีกต่างหาก เป็นการนอนที่น่ารักมากเลยค่ะเด็กๆตะมุตะมิน้อยของแม่น่ะลูกฮะ ไปทับน้องอ่ะฮะ ดูน้องก็ไม่ตื่น นอนต่อค่ะ เป็นการนอนที่น่ารักเลยลูกเป็นความอบอุ่นของพี่น้องนะลูกนะ ทั้งของแม่ของพี่น้อง ส่วนกลุ่มนี้ค่ะมาอ้อนแม่ ทองก้อนทองหยิบทองหยอดของเรา สามคนพี่น้อง อ้อนแม่ได้ตลอดถ้าเจอหน้าแม่ ให้ดูท่าอ้อนของพี่ทองก้อน <laughs> โอ้ยพี่ทองอ้อนเนี่ยลูกอ้อนอะไรมากมายขนาดนี้เราเนี่ย <coughs> อ้อนมากอ้อนมาเลยลูก คู่นี้ยังไม่ตื่นค่ะ ความน่ารักในการนอนของคู่นี้เขา ทองหยดยอมให้พี่ทองจันหนุน เลยลืมตาละมีลืมตาละ แต่ก็ยังไม่อยากตื่น ลืมตาเฉยๆแม่ มันยังไม่อยากตื่นแม่อากาศมันดี ฝนตกอากาศดี นี่ค่ะเด็กๆดูกลางวันเด็กๆบ้านนี้อยู่กันยังไงค่ะ อุ้ย ทองกวาวเหรอลูก อุ้ยแต่ละคนค่ะนอนตะมุตะมิ หลบมุม หลบมุมนอนกันตะมุตะมิค่ะ อ้อนอะไรลูกฮะ มองกับบองโก้ไม่หลับไม่นอนคนอื่นเขานอนกันหมดแล้วลูก อู้อู้ทองสุกทำไรทองสุกทำไร ทองสุกจะอ้อนอะไรลูก แต่ละคนค่ะ